โม อมีนาแฉแซ่บเคยคบพิธีกรดังแต่ถูกยี้ใส่ ปิงปองรู้ว่าใครถึงกับเงิบ สวยแซ่บเซ็กซี่มากความสามารถอย่างโม อมีนา นักแสดงสาวแนวหน้าของเมืองไทย ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน แต่ในวันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวแซ่บๆจากเธอ ที่เธอออกมาเมาส์ผ่านทางรายการ สารพัดเพื่อนตอน โม อมีนา แซ่บไฟลุกขนาดนี้ เจอผู้ชายยี้ใส่จนเสียเซลฟ์ โดยมีบางช่วงบางตอนเธอเผยว่ามีช่วงอกหักจากทอม ฉันก็คิดว่าต้องกลับมาคบผู้ชายแล้ว ก็มาคบผู้ชายคนหนึ่ง เขาเล่นหนังกับฉันด้วยนะ เล่นหนังที่เกี่ยวกับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และเครื่องบิน ปิงปองเสิร์ชหาก่อนจะลั่นว่า เขาเป็นกระเทยหรือเปล่าโม โมบอกว่าปัจจุบันเขาเป็นแฟนกับคนนี้ ทำเอาปิงปองถึงกับหงายเงิบ ลั่นเป็นกระเทย โมยอมรับว่าใช่ พร้อมเล่าต่อว่า ตอนนั้นเขายังไม่ดัง กูไม่รู้ ฉันเข้าไปจีบเขาทุกๆแปดโมงฉันจะรู้ว่าเขาเป็นพิธีกรต่างๆนานา โน่นนี่นั่น ฉันไปดักรอที่คอนโดเขาล่วงหน้า แล้วขึ้นห้องผู้ไปเลย แล้วแก้ผ้าเลย จริง กูแก้ผ้าเลย บางทีเริ่มก่อนด้วยนะ ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะ อีนี่ก็คงอยากเข้าวงการมาก พี่ที่สนิทกับนางมาขอร้องฉันเลย อย่าบอกให้น้องเขารู้ตัวได้ไหมว่าเรารู้ ฉันหนีไปคุยกับทอมเลย แล้วมันก็โทรมาด่าฉัน ว่าฉันทำร้ายจิตใจมันอย่างนั้น ทุกวันนี้ฉันยังไม่คุยกับมันเลยตอนนี้มึงรู้แล้วเนาะ แล้วก็เป็นข่าวเกือบตายตอนนั้น เพราะอะไรรู้ไหม โมก็ได้กระซิบบอกปิงปอง ทำเอาปิงปองถึงกับหงายท้องไปเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ